สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูอาหารประเภทสับละเอียดนะคะ หรือว่าโจ๊กธรรมดาที่ยังมีความข้นนะคะ แล้วก็มีความชุ่มน้ำเล็กน้อย ส่วนตัวเนื้ออาหารเองก็ยังมีความเป็นชิ้นนะคะ เล็กๆนะคะ แต่มีความหนืดนะคะ เมื่อเราตักขึ้นมาเนี่ยค่ะ อาหารก็จะมีความหนืดแล้วก็มีความข้น เมื่อเอียงดูเนี่ยค่ะ เนื้ออาหารก็จะไม่เหลวหรือว่าไหลออกจากช้อนได้ง่ายนะคะ อาหารประเภทนี้ก็จะเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่สามารถกลืนได้แล้วนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะมีปัญหาการกลืนแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ เนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปนะคะ เช่นปลา ไข่ตุ๋นนะคะ หรือว่าเต้าหู้อ่อนเนี่ยค่ะ เราก็สามารถใส่ไปได้ ส่วนผักแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ เราอาจจะเอาไปตุ๋นให้มันนุ่มก่อนแล้วค่อยเอามาคนกับโจ๊กนะคะ เพื่อให้มันเปื่อยผู้ป่วยจะสามารถตะล่อมกลืนได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่สำลักค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่ต้องกลืนยานะคะ ที่เป็นเม็ดๆนะคะ เราก็อาจจะเอายานะคะ ใส่ลงไปในโจ๊กได้เลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผู้ป่วยสามารถตะล่อมแล้วก็กลืนไปได้โดยที่ไม่สำลักนะคะ แล้วก็เวลาให้ผู้ป่วยกลืน เราต้องบอกให้ผู้ป่วย ค่อยๆกลืนช้าๆ แล้วบอกผู้ป่วยว่ามียาผู้ป่วยจะได้รีบกลืนนะคะ
ผู้ป่วยที่น้ำลายไหลนะคะ เราก็ต้องฝึกให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลายก่อนนะคะ อันดับแรกก็คือการให้ นวดนะคะลิ้นนวดกระพุ้งแก้มด้านในนะคะ แล้วก็ฝึกให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลายได้ก่อนนะคะ เราค่อยมาฝึกให้ผู้ป่วยกลืนน้ำนะคะ น้ำตอนแรกที่ผู้ป่วยที่ผู้ป่วยต้องฝึกกลืนก็คือ ประมาณ ศูนย์จุดห้า ซีซีนะคะ ถ้าผู้ป่วยกลืนน้ำลายจนไม่มีน้ำลายไหลออกจากปากเราก็มาฝึกกลืนน้ำให้ผู้ป่วยนะคะอ่ะแม่อ้าปากเร็วอ้าปากกลืนน้ำกินน้ำปึ๊บ อืมกลืน อ่ากลืนนะกลืนแม่กลืนเร็วอึ๊บอึ๊บอึ๊บอืม อันนี้ แม่กลืนได้อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าแม่กินยาเขาก็เลยง่วงนอนเยอะยากันชักมันทำให้เขาง่วงนะคะ แม่กลืนน้ำหมดยังอ่ะปากเร็วอ้าปาก อึ๊บอ่า นะคะเราก็ต้องช่วยเขาบ้างนะคะเขาเขาอายุมากแล้วนะคะ ง่วงนอนบางทีอ้าปากไม่ดีแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะกินไม่กลืนไม่ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องรอจังหวะอ่ะแม่อ้าปากนะอ้าปากกลืนอึ๊บ อืม กินข้าวนะแม่กินข้าวนะกินข้าวนะเออกินข้าวกินข้าวเร็ว แล้วก็ก่อนป้อนก่อนป้อนข้าวนะคะเราก็ต้องจัดลำตัวให้ผู้ป่วยนะคะตั้งตรงนะคะนะคะเราต้องมีหมอนไว้หลายๆใบนะคะในการจัดท่าให้กับผู้ป่วยนะคะ อืม หมอนสามเหลี่ยมเราก็ต้องมีไว้เยอะๆนะคะนี่ค่ะเอาไว้ ให้ผู้ป่วยพิงนะคะ แล้วก็การนั่งให้ผู้ป่วยห้อยขานะคะการนั่งให้ผู้ป่วยห้อยขาเนี่ยค่ะผู้ป่วยก็จะได้ ข้อก็จะได้ไม่ตึงนะคะนะคะอันนี้เป็นโจ๊กไข่แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ใส่ปลาใส่ตำลึงนะคะ การดูแลผู้ป่วย อย่างที่บอกอ่าเขาก็จะอ้าปาก อ่าเห็นไหมคะโจ๊กเราจะต้องข้นนะคะ ข้นนะคะเวลาเราเท เวลาเราเทแล้วนะคะ เนื้อต้องไม่เหลวนะคะไม่ไม่ไหลออกที่ช้อนช้อนง่ายๆนะคะโจ๊กต้องข้นนะคะ การป้อนผู้ป่วย ที่การกลืนไม่ดีนะคะโจ๊กต้องข้นนะคะ นี่ผู้ป่วยก็จะไม่สำลักอ่าอันนี้ก็จะเป็นการป้อนยานะคะใส่ลงไปในโจ๊กได้เลยนะคะผู้ป่วยจะกลืนง่ายนะคะเราไม่ป้อนแยกนะคะในผู้ป่วยที่กลืนยากนิดหน่อยนะคะมีปัญหาการกลืนแต่ไม่มากนะคะ มันผู้ป่วยจะตะล่อมกลืนยาไปผู้ป่วยก็จะไม่สำลัก แม่อ้าปากนะหมดยังหมดยัง หมดยังอ่าอ้าปากไออ่าอ้าปากกลืนมียานะแม่อ่าแล้วเราก็บอกผู้ป่วยทุกครั้งนะคะผู้ป่วยได้จะล่อมรีบรีบตะล่อมกลืนนะคะ มียานะ อ่ากลืนนะแม่นะ แม่แม่กลืนนะกลืนนะจะได้ไม่ขมยามันขมนะอ่ะกลืนกลืน เวลาผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะลิ้นก็จะแบบ ไม่แข็งแรงครึ่งซีกไปด้วยนะคะเราก็อาจจะป้อนอาหารเข้าไปด้านที่ผู้ป่วยแข็งแรงกว่านะคะ หรือว่าด้านที่มีแรงนะคะ อืมแม่อ้าปากเร็วอ้าปากอ้าปากอ่าเห็นไหมคะเราก็จะเอียงช้อนเอียงช้อนมาด้านที่ผู้ป่วยมีแรงผู้ป่วยจะได้ตะล่อมอาหารได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่สำลักแม่กลืนเร็วกลืนกลืน กลืนก่อนเร็วกลืน แม่กลืนไม่อมไม่อม แม่กลืนเร็วกลืน อ่า ถ้าผู้ป่วยใส่อาหารเข้าไปแล้วไม่กลืนเราก็ใช้ปลายช้อนนะคะ สัมผัสแตะให้ผู้ป่วยนะคะหรือว่าการกระตุ้น กล้ามเนื้อข้างๆกล้ามเนื้อการการกลืนด้านล่างนะคะ กลืนแม่อ่า แม่กินน้ำนะอ้าปากอ้าปากอ้าปากอ่า ฮึบ อืมกลืนเร็วกลืนกลืน กลืนก่อนเร็ว แม่กลืนนะ แม่อย่าเพิ่งหลับตื่นก่อนเร็วกินก่อนเร็วกินก่อนกลืนกลืน อืม แม่อย่าเงยเดี๋ยวสำลัก อืมอย่างนี้ยาเม็ดใหญ่นะคะ เราก็ไม่ควรป้อนผู้ป่วยนะคะเราก็ควรหักก่อนนะคะหักแบ่งครึ่งนะคะหักแบ่งครึ่งหรือว่าจะแบ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะใช้มีดตัดนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปในโจ๊ก เราก็ใส่ไปในโจ๊กนะคะ นะคะโจ๊กต้องข้นจะได้ป้อนผู้ป่วยได้แม่อาปากนะแม่มียาทุกครั้งบอกผู้ป่วยด้วยนะคะว่ามียาแม่นั่งดีๆก่อนเร็วกินข้าวนั่งดีๆอ่านั่งดีๆก่อน นั่งดีๆก่อนเออ นะคะเวลาป้อนอาหารผู้ป่วยก็พยายามจับท่าให้ผู้ป่วยนั่งตรงก่อนนะคะการกลืนก็จะง่ายขึ้น แม่มียานะแม่มียาอ้าปากเร็วอ้าปากอ้าปากอ้าปากเออรีบกลืนนะขม อืม กลืนนะกลืนนะแม่มียานะอืมกลืนนะ อืมกลืนกลืนกลืนอ่าอ่ะอ่ะข้าวเร็วตามไปจะได้ไม่ขมอึ๊บ กลืนนะแม่กลืนอืม กลืนเร็ว แม่ตื่นยัง แม่ตื่นยัง แม่ตื่นเร็วอ่ะอ่ะกินน้ำนะกินน้ำกินยาไปจะได้ไม่ขมอ่า อึ๊บกลืนน้ำกลืนน้ำกลืนน้ำก่อนอ่ะ อ่ะอึ๊บ อ้าปากอ้าปาก อึ๊บอืม ถ้าผู้ป่วยกลืนน้ำยากเราอาจจะใส่ ใส่ อะไรนิ่มๆลงไปนะคะ อันนี้ใช้ลูกตาลนะคะ ลูกตาลอ่อนๆนะคะ ใส่ไปมันก็จะช่วยชะลอการกลืนให้ผู้ป่วย ผู้ป่วยก็จะได้กลืนน้ำได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้สารหนืดก็ได้ค่ะนะคะ ของบริษัทเนสเล่ที่เขาโฆษณาเป็นสารหนืด เราก็ใส่ผสมนะคะ ซึ่งมันจะมีส่วนผสมตามข้างกระป๋องนะคะ เขาเขาก็จะบอกว่าใส่หนึ่งช้อนหนืดประมาณแค่ไหนนะคะ ผู้ป่วยก็จะได้ทานน้ำแล้วก็ไม่ขาดไม่ขาดน้ำนะคะ การทานน้ำให้เพียงพอผู้ป่วยก็จะได้ไม่ ไม่ติดเชื้อที่ปัสสาวะนะคะ เพราะว่า ของเสียที่ร่างกายผลิตออกมาก็จะได้ขับออกมาทางปัสสาวะ แต่ถ้าเราให้ผู้ป่วยทานน้ำไม่เพียงพอ ผู้ป่วยก็จะติดเชื้อ แม่ สำหรับ เราจะมาดูวิธีเราจะมาดูวิธีการป้อนยาสำหรับผู้สูงอายุนะคะ หรือว่าผู้ป่วย ที่ กลืนลำบากนิดนึงนะคะ เราสามารถให้ผู้ป่วยกลืนไปพร้อมกับโจ๊กได้เลยนะคะ แม่แม่อ้าปากเร็วกินข้าวถ้าผู้ป่วยเอ่ออ้าปากไม่เก่งเราก็พยายามอ่าช่วยผู้ป่วยเล็กน้อยนะคะ แม่อ้าปากนะอึ๊บ อืม อืมมียานะ แล้วก็พยายามบอกผู้ป่วยบอกว่ามียา อ่ะแม่กลืนนะอ้าปากอ้าปากอืม กลืนนะแม่ กลืนนะ กลืนนะเออ กลืนนะแม่กลืนถ้าผู้ป่วยไม่กลืนเราก็กระตุ้นนะคะบริเวณใต้คอแล้วก็บริเวณริมฝีปากอ่าแม่กลืนอ่าผู้ป่วยก็จะรู้สึกแล้วก็จะกลืนเร็วขึ้นนะคะ แม่อ้าปากนะกินโจ๊กนะแม่ ค่ะ อึ๊บอืมกินข้าวนะ กินข้าวแม่เคี้ยวเคี้ยวเร็วเคี้ยว เคี้ยวนะแม่ อ่าเคี้ยวอ่า เราอาจจะต้องใช้เสียงนะคะในการกระตุ้นผู้ป่วย แม่อ้าปากนะแม่อ้าปากแม่อ้าปาก อ่าเม้มเม้มแม่อ่ากลืนอ่าเคี้ยวนะ เคี้ยวอืม แม่กินข้าวนะอ้าปากอ้าปากอ่ะอ้าปากก่อนเคี้ยวหมดยังเคี้ยวก่อนเร็วเคี้ยวอ่า ถ้าผู้ป่วยไม่กลืนนะคะเราก็อาจจะแตะริมฝีปากผู้ป่วยเพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะผู้ป่วยอ่ะแม่อ้าปากนะอ้าปากอ้าปากเร็ว จ้ะอ้าปากก่อนเร็วอ้าปากอ้าปากอ่า ตื่นแล้วเร็วแม่เช้าแล้วเร็วกินข้าวนะ กินข้าวนะแม่นะอ่ะ เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยวนะ แม่อาปากกินน้ำนะอึ๊บอาปาก อึ๊บอ่าเม้ม อืมกลืนนะแม่กลืนเดี๋ยวสำลัก กลืนน้ำก่อน กลืนน้ำนะแม่กลืนเร็วกลืนกลืน แม่กลืนน้ำเร็ว กลืนน้ำก่อนไม่อมไม่อมเร็ว แม่ตื่นเร็วกลืนน้ำก่อนเร็ว กลืนน้ำก่อนเร็ว ถ้าผู้ป่วยไม่กลืนเราก็ใช้ช้อนแตะเข้าไปทีนึงนะคะอ่า ทีเดียวไม่กลืนเราก็แตะสองทีนะคะแตะเข้าไปบริเวณใต้ลิ้นแม่กลืนเร็ว อ่า กลืนเร็วแม่ กลืนน้ำก่อนเร็ว อึ๊บอืม ทำซ้ำๆนะคะจนกว่าผู้ป่วยจะกลืนนะคะอ่า ใช้ปลายช้อนแตะให้กับผู้ป่วยเนาะ แม่กลืนน้ำนะกลืนน้ำนะอ้าปากอ้าปากอ่าปึ๊บ อืมก้มก้มแล้วเราฝึกผู้ป่วยนะคะอย่าให้ผู้ป่วยเงยหน้านะคะจะสำลักเพราะว่าการเงยกล้ามเนื้อการกลืนก็จะตึงนะคะแต่ว่าถ้าก้มนิดหน่อยกล้ามเนื้อการกลืนก็จะหย่อนนะคะผู้ป่วยก็จะกลืนง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือผู้ป่วยพอกลืนได้นะคะแต่ว่าถ้าผู้ป่วยกลืนยากกว่านี้เราต้องกระตุ้น ลิ้นแล้วก็กระตุ้นกล้ามเนื้อในปากก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนเวลาที่เราจะป้อนคนไข้นะคะหลักที่สำคัญก็คือการดูแลความสะอาดในช่องปากนะคะเราต้องทำความสะอาดให้ผู้ป่วยนะคะ เอาน้ำล้างนะคะ ในช่องปากให้ผู้ป่วยเช้าเย็นนะคะ เออแล้วก็ถ้าลิ้นมีฝ้าเราก็ต้องเอาผ้าก๊อซมาถูให้สะอาดนะคะไม่งั้นผู้ป่วยก็การรับรสก็จะลดลงผู้ป่วยไม่อยากทานอาหารนะคะ การให้ผู้ป่วยทานน้ำที่เพียงพอผู้ป่วยก็จะไม่ติดเชื้อที่ปัสสาวะนะคะอ่ะแม่กลืนกลืนเม้มอ่า กินน้ำนะ กินน้ำอ่า กลืนก่อนเร็วกลืนกลืนอ่า แม่กลืนก่อนเร็วกลืนกลืน อืม แม่ตื่นก่อนเร็วกลืนน้ำก่อน กลืนน้ำ กลืนน้ำ อืม กลืนน้ำเร็ว กลืน อืมกลืนเนาะเออ ก็เวลาป้อนน้ำผู้ป่วยนะคะ น้ำก็อุ่น ก็ควรใช้น้ำอุ่นนะคะ จริงๆมันใช้น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นก็ได้ แต่ว่าผู้สูงวัยเราควรเป็นน้ำอุ่นมากกว่านะคะ เพราะว่าการทำให้ผู้ป่วยทานน้ำเย็นนะคะ มันก็กลัวจะไม่สบายได้นะคะ ดังนั้นเราอาจจะใช้เป็นน้ำอุ่นดีกว่านะคะ แม่กลืนเด้อกลืน อ่า กลืนก่อนเด้อกลืนกลืนกลืน อ่า นะคะ เราใช้ปลายช้อนกระตุ้นแตะที่ลิ้นผู้ป่วยก็จะ กลืนนะคะ แล้วก็เคี้ยว การดูแลผู้ป่วยเราไม่ต้อง ถึงเราจะมีต้นทุนไม่มาก แต่เราก็ดูแลให้ผู้ป่วยอยู่สุขสบายได้นะคะ ก็คือเราเน้นเรื่องของความสะอาดนะคะ แล้วก็ ให้ผู้ป่วยทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็การดูแลเรื่องการออกกำลังกาย ดูแล เรื่องของการขับถ่ายนะคะ พอเราดูแลทั้งสี่อย่างพวกนี้ผู้ป่วยก็จะอารมณ์ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าการดูแลให้ผู้ป่วยสะอาดนะคะ ผู้ป่วยก็สบายตามมาเนาะ ผู้ป่วยก็จะอารมณ์ดี ถ้าการดูแลผู้ป่วยที่ไม่สะอาด ผู้ป่วยก็จะเหนียวตัวนะคะ สิ่งแวดล้อมที่ไม่สะอาด ผู้ป่วยก็ไม่รู้สึกสุขสบายนะคะ แม่แล้วจะหมดละ แม่กลืนน้ำยังกลืนยังอ่ะกลืนอ่ะอ้าปากอ้าปากอ่า เคี้ยวข้าวนะ อ่า อ่า อันนี้โจ๊กหนึ่งชามเต็มๆแม่ก็กินใกล้หมดแล้วนะคะอืมอันนี้ใส่น้องปลาใส่ไข่ใส่เต้าหู้ใส่ตำลึงนะคะแต่แม่พอเคี้ยวได้ดังนั้นตำลึงก็จะต้มก่อนนะคะต้มต้มให้มันแบบเหลวก่อน แล้วก็ใส่ปลาลงไปแล้วก็เอาข้าวไปคนใส่ไข่ตีลงไปนะคะ แม่ก็จะได้ผักปลาได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ เห็นไหมคะเวลาเราทำโจ๊กต้องให้เนื้อข้นอย่างนี้นะคะผู้ป่วยก็จะได้ไม่สำลัก